สวัสดีแฟนคลับพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะมื้อนี้ ก่อนบรรยากาศก่อนการซ้อมนะครับกำลังเตรียมใหญ่ของใหญ่หยังกันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปตามหาบุคคลคนนี้แฟนคลับเรียกร้องนะครับ พี่น้องเขาทางช่องเพราะนั้นนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ บอกว่าให้ไป หาน้องก้องหน่อยก็ท่านเนาะ เห็นไหมแล้วขี่รถออกไปใส่อีกระบุญนี่ก้องสมุทรไปทางไหน ไปใส่กล้อง ฮะไปร้านค้า ไปซื้อโคก <laughs> ซื้อโคก เดี๋ยวโอเคกลับมาเจอกัน ครับบรรยากาศก่อนการซ้อมวันนี้เราก็เตรียมจัดสถานที่ อีกเป็นอีกมือหนึ่งที่เราจะต้องซ้อมแบบ รันเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่า ซ้อมในโดมนี่แหละพี่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีเนาะ ไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้ขึ้น เครื่องเสียงใหญ่นะครับซ้อมใส่มอนิเตอร์ เอามา booking มา mark ตำแหน่ง มา mark ตำแหน่งการยืนอีกเทื่อนึงนะ เดี๋ยวอีกจักหน่อย พี่น้องแฟนคลับเพิ่นบอกว่าเรียกร้องมาบอกว่าให้ถ่ายน้องก้องก้องสมุทรมาให้ดูหน่อยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรากำลังไปร้านค้าอยู่เดี๋ยวกลับมาพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วดาราข่อยมื้อนี้ น้องก้องก้องสมุทรนะครับหลังจากที่ไม่ได้พ้อกันหลายมื้อ งานสุดท้ายที่อยู่จังหวัดระยอง พี่น้องเฮา ทางมาบตาพุดครับน้องก้องก้องสมุทรก็ กลับบ้านนะครับกลับบ้านทางจังหวัดสระแก้ว มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ๋า มาแล้วมาแล้วดาราข่อยมาแล้ว
รับจดหมา
คือ
ย สวัสดีครับ
ยัง
น้อฮะ คือหยัง
คือบิลลี่ไหมตอนนี้
เอ้ยหาว่า
บิลลี่
มิลลี่ออร์แกน
หลังจากมื้อนั้นที่น้องก้องลงจากรถบัสไป ลืมของสิ่งหนึ่งแม่พ่อเก็บไว้ให้
คือหยังครับพ่อ
ฮะจำได้ปะนึกออกบ่เอาลืมหยังเอา
นึกบ่ออกนะ คือหยังพ่อ
ฮะ
ผมก็
แล้วทางนี้มันย้อนแสงหันมาทางนี้กันนะ
ตอนที่ว่า ลงจาก
ฮะ
รถบัสนี่ก็ผมก็ขนออกมาหลายอยู่เดะ
ออกมาหลายแต่ว่าบ่เบิดยังของชิ้นหนึ่งอยู่ที่น้องก้องลืมไว้เอา
อิหยัง เอ้ยหาว่า
คิดเบิ่งเอาคิดเบิ่งดีๆ
คือหยังจำบ่ได้
ฮะ
คือหยัง
คิดเบิ่งดีๆ
มันหยังน้อจำบ่ได้มันเป็น
<laughs> คิดเบิ่งดีๆ
ผ้าห่มบ่
หืม
ผ้าห่มบ่
บ่รู้ <laughs> อีหยังบ่นี่คิดเบิ่งดีๆเอาลืมหยัง
ถุงผ้าบ่
ฮะ
ถุงผ้าบ่
มีอยู่แนวลืมพอเอามาให้อยู่มื้อนี้
คือหยังคือหยัง
เอามาให้อยู่เอามาให้อยู่
ผมก็จำบ่ได้ผมแฮ่ง มาจีสันอยู่
มัน บ่ได้นอนเลยเบลอบ่จังได๋
แม่น
บ่ได้นอน
มันบ่ได้นอนบ่ได้หยังแล้วก็เลยแบบ
คิดเบิ่งมื้อสุดท้ายที่เฮาไปเล่นอยู่ระยองอ่ะ
อา
มื้อนั้นมีรถบัสคันหนึ่งเนาะไอ้แอร์มันเสีย
อืม
รถบัสคันหนึ่งแอร์เสียแล้วบัดนี้พอแต่เฮาเลิกวงตี 3แม่นบ่
แม่นๆๆ
เลิกวงตี 3มื้อนั้นแล้ว บัดนี้ต้องรอจนว่าเช้า รอจนว่าเช้าแล้ว8โมงเช้าจังได้ออกไปอู่
อืม
แล้วบัดนี้รถบัสทั้ง3คันต้องจอดรอกันน่ะ
จอดท่ากัน
จนว่า5โมงแลงมื้อนั้นจังได้ออก
5 โมงแลงได้ออก
5 โมงแลงพวกพ่ออยู่หั่นอยู่หม้องสนามที่เฮาเล่นน่ะ
บ่ร้อนบ่นั่ง
ฮ้อนแล้วนี่อากาศแบบนี้แล้วก็ฝนตกลิ่นๆ
อืมก็ถือว่า
แต่รู้ตนแต่เด็กน้อยซุมนั้นล่ะไอ้น้องไอ้แก้ม
แม่นมี
มีน้องแก้มน้องขิมมื้อนั้น
มีกิม ผึ้งเนาะ
<laughs> น้องแก้มน้องขิมคู่เพิงคู่พึ่ง
อืม
ที่ได้อยู่นำมื้อนั้นน่ะ
อืม
แบบว่าคือนอนกลางแจ้งแบบนี้ล่ะปูสาดนอนกลางแจ้งอ่ะคิดเบิ่ง
ก็คิดพ้อแหล้วแบบเขาเจ้าสิอยู่จั่งใดแบบท่ารถประมาณ
ดีแล้วที่กล้องลงมื้อนั้นพ่อบ่ได้นอนเลยแบบว่า อาจารย์มือมิกเรานอนโกนโกนคักก็พอติ๊กอีก <laughs> โกนแบบสุดยอดอ่ะโกน
แต่ว่าพื้นน่ะเราหลับเราก็กรนจั่งซั้นเดะเราก็บ่รู้ตัวดอกแต่ว่าแบบ
แบบบ่ปานนั้น
แต่เราก็ต้องเข้าใจเขาแต่บางทีแบบ
คือถ้าคนอ้วนมันสิกลดังกว่าคนธรรมดาคนแบบผอมนะแต่ก็บ่แน่ไปเดะคือคนผอมบางคนก็กลดังก็มีคือกัน
แต่ แม่นๆแต่ตอนนั้นแบบ ข้อยนอนบ่ได้
บ่ได้นอนเลยบ่ไปมื้อแรกอะ
ไปมื้อแรกผมได้นอนประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนี่ล่ะประมาณนั้นล่ะแบบฝืนแต่ว่าบ่ได้ว่าพี่ๆเพิ่นเดะบ่ได้ว่าแต่เพียงแต่ว่า
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
แต่พ่อก็ยังบ่ได้นอนเนาะไปพ่อก็บ่ได้นอนจักเทื่อเดะนอกจากว่าเพลียมื้อใดเพลียคักอีหลีจน
แม่น
หาลางมื้อกำลังนอนๆอยู่พ่อหลอดก็มาเอิ้นปลุกไปหากินข้าว
แม่น
บอกว่าเวลานอนบ่ต้องเอิ้นก็เอิ้นคือเก่า
ก็เอิ้นคือเก่าครับแต่ บางที ปากท้องก็สำคัญ
แม่น
ปากท้องสำคัญ
เรื่องสำคัญแล้วก็เวลาเราไป จั่งซี้ถ้ามันบ่ได้นอนเต็มที่คือบ่ได้เหยียดขาเหยียดแข้งอะ
แม่น
มันนอนบ่สำบาย
ก็คือ จะสำหรับบางคนผู้ใดมีรถส่วนตัว มีหม้องพักจองหม้องพักไว้แล้วก็อาจจะดีจะสบายจั่งซี้แหมครับแต่สำหรับบางคนนี่เขาเจ้านี่ เขามาส่วนรวมเนาะมารถบัสรถหยังจั่งซี้ก็ต้องนอนกัน
แม่น โดยเฉพาะนักดนตรีเพิ่นก็ต้องฟัง
เรียงกันแม่น
คือนักดนตรีเพิ่นเล่นสอดแจ้งแล้วบ่มีโอกาสสิได้งีบเลยนะ
แม่นครับเนี่ยอย่างคืออาจารย์นักดนตรีนะครับคนนี้ครับ เฮ็ดหลายอย่างครับขนรถขนหยังก็เฮ็ดเบิดครับพี่น้อง นะครับเต้นเป็นนำเดะ เต้นได้บ่
<laughs>
เต้น
เมื่อคืนเห็นเราซักบ่เมื่อคืนเราซักกระตุก
เอ้ย
เอาของสิ่งนี้พ่อเอามาให้นี่น้องก้องต้องเซอร์ไพรส์แท้ๆน้องก้องลืมไว้
คือหยังบัดทีนี้
ก้องลืมไว้นี่เอานี่
เอ้ย ไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยว <laughs> หยอกลูกสาว <laughs> ฮะ <laughs> ยกทรง <laughs> ก้องสมุทรนะครับเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่อัธยาศัยดีลูกๆหลายๆคน พี่น้องของเฮาก็ ฮักแพงกันดีเนาะ วันนี้เราก็จะเริ่มรันคือเก่า
เก่าครับ
ฮอดเดิร์กพุ่นแล้วมื้อนี้
เราก็จะทำการรัน
ไอ้ ที่ว่าโชว์ใหม่น่ะกล้องได้โชว์นำหมู่บ่โชว์ใหม่มีอยู่บ่บ่มี
บ่มีครับผมได้โชว์ลำเพลินคือเก่า
ลำเพลินคือเก่าเนาะโตเก่าหั่นน่ะลำเพลิน
แม่นบ่ ลำเพลิน ลำได้ผู้เดียว <laughs> ลำได้ผู้เดียวนะ
ฮะ แม่นผู้อื่นก็ลำบ่ได้ รู้สึกว่า เป็นพี่ท็อปมั้ง พี่ท็อปหน้าที่แล้วหลายแล้ว
แม่น
ก่อนนี้พี่ท็อปร้องได้อยู่กับก้องนั่นแหละผู้อื่นร้องบ่ได้ พี่เข็มก็ร้องได้อยู่พี่เข็มน่ะ
ก็คือเว้าพื้นเว้าถึงในเรื่องลำเพลินนะครับแต่ก็บ่ได้ว่าน้องๆทุกคน
อืม
บ่ได้ว่าทำว่าตัวเองไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้ว
อืม
ก็ ผมก็เป็นคนที่ว่ายังไม่หยุดพัฒนาครับซุคนครับลำได้เบิดครับลำเพลินแต่ว่า ใครที่จะลำได้เข้าสังวาสมากกว่า
อืม ลำเพลินมันบ่ต้องอิหยังมากมายคือให้มันเข้าจังหวะแล้วก็สังวาส
ลำ คือความลำเพลินมันไม่มีมันแปลว่าไม่มีความหยุดนิ่งครับ คือเราต้องแบบ
แต่ว่าสำหรับกล้องพ่อว่าผ่านอยู่แต่ใส่ลูกคอเข้าไปอีก
ตึงตลอดเวลา ครับ
ลูกคอเฮามีอยู่แล้วแต่ว่าใส่มันชัดเจนเข้าไปอีกไหม
แม่นครับ
ถ้าชัดเจนน่ะก้องสิเป็นคนที่เด่นมากเลยในเรื่องลำเพลิน
แม่น
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยมันจะออกเป็นขนานแท้นะแต่ก็ลางเทื่อก็มีสอดแทรก
อืม คือจังรุ่นสมัยน้อยพุ่นน่ะ
โอ๊ย <chuckles> ครับผมบ่ได้ตั้งใจที่เฮ็ดเป็นจั่งซั้นเดะครับ
แม่นบ่ อืม
คือเสียงผมออกมาจั่งซั้นเอง <chuckles>
มันเป็นจังซั่นเองแม่น ก็คือแนวเสียงไงแนวเสียงมันสิออกไปโทนนั่นน่ะโทนสมหมายน้อย
แม่นครับ
ดวงเจริญถ้าเสียงใหญ่ๆคือจัง พวกรุ่งโรจน์ก็สิเป็น
ทองมีมาลัยจั่งซี้
อ่า
ก็จะแบบ เขาเจ้าสิเสียงใหญ่เนาะ
อืม
เสียงใหญ่ๆทุ้มๆแต่เป็นลำแพนลำแพนก็ต้องเสียงแหลมๆสูงๆ
ก้องยึดแนวนี้ไว้อะดีแล้วไอ้ลำเพลินของสมหมายน้อยของพวกถ้าเป็นลำแพนก็เฉลิมพลไป
แม่น แพนเฉลิมพล
อืม
อาจารย์ทองไหมมาลี
แม่นทองไม้มาลีทองมีมาลัยเคยได้ยินบ่ทอง
แม่นเคยได้ยินครับ
ไม้มาลีนี่คือเราสิเป็นคนโทนเสียงสูงลำแพน
แม่น ลำแพน
อืม
สิออกลำแพน
เออ
ถ้าเป็นพ่อ อาจารย์ทองมีเลาจะออกเป็นทางลำเพลิน
แม่นทองมีมาลัยเป็นลำเพลินขนานแท้ลำเพลินโบราณนั่นล่ะ
แม่น จับสังเกตได้เลยครับลำแพนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ
อืม นั่นล่ะ อืม
30 ถึง 40
40 ปี 40 ปีที่แล้ว
ครับ คนที่ว่าเป็นคนบัญญัติคำว่าลำแพนอีหลีคืออาจารย์
แม่น
ทอง
อาจารย์ทองไม้มาลีทองมีมาไล่นี่ล่ะ
ซึ่งที่ผมไปฟังมาคืออาจารย์ลำแพนนี่แต่ก็คือเอามาจากฝั่งลาวเนาะ เขาจะว่ามาจากฝั่งลาว
แม่นแม่นต้นตำรับสิมาจากทางฝั่งลาว
ฝั่งลาวสิเป็นลำแคน
ลำแคนลำแพนลำพื้น
สิออกไปทางแหล่
แม่น มาจากฝั่งลาว
ดัดแปลงเป็นลำจากลำแคนเป็นลำแพน แต่แบบมันสอดคล้องลำเพลินลำแพน
เอานี่ล่ะเฮาก็สร้างสรรค์ผลงานไปซอยกันเรื่อยๆ จังได๋ก็คิดว่าปีหน้าก้อง ก้องสมุทรนี่สิปังอยู่ดอกพี่น้อง ปังกว่าปีนี้เยอะ
นะครับ พ่อปังคือกันล่ะ
พี่น้อง
น้องๆ ทุกคนปังเบิด
ปีหน้าก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องนะครับ
สนับสนุนผมเด้อครับผม พวกผมก็เป็น
แม่น
หมอลำ
เป็นหมอลำใหม่ ตอนนั้นก็ใหม่คือกัน มาใหม่พร้อมกัน
แบบบ่ใหม่ยัง เอ้ย ใหม่อยู่
ใหม่แหละ <laughs> ปีนี้ก็มาพร้อมกัน เอาบรรยากาศการซ้อมพี่น้องเก็บมาฝากเนาะมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ลาไปก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ